สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้มนะครับเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้หัวข้อที่สารส้มให้ไว้เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องการเมืองแต่ว่าเป็นเรื่องของสัตว์ สัตว์เลี้ยงครับ หัวข้อคืออนาคตไทยต้องแชมป์โลกอาหารสัตว์เลี้ยงนี่เป็นหัวข้อนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ถ้าพูดถึงสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับปัจจุบันเหมือนจะเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวของผู้คนทั่วโลกจำนวนหลายล้านคนทีเดียวนะครับ เอาละในเมื่อสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาก็ต้องกินต้องอยู่กันมันก็ต้องมีการดูแลก็เลยเกิดสินค้าและก็บริการตามมามากมายเหลือเกินนะครับ จากข้อมูลของ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าการส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับจากเดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยนะครับมีมูลค่าการส่งออกรวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับเรียกว่าเติบโตขึ้นมาสูงถึงร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่หนึ่ง เลยทีเดียวไม่ธรรมดาครับ ตลาดส่งออกที่สำคัญเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกามูลค่า สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทหรือว่าร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ญี่ปุ่น แปดพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทหรือว่าร้อยละ หกจุดห้าหก อิตาลี สี่พันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทหรือว่าร้อยละ ห้าสิบสองจุด ห้าเก้า แล้วก็แน่นอนแล้วครับว่าสินค้าส่งออกที่สำคัญเนี่ยคืออาหารสุนัขและก็อาหารแมวมูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ หกหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทหรือว่าร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า เลยทีเดียวนะครับ ส่วนอาหารสัตว์อื่นๆเนี่ยมูลค่ารวมอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย เก้าสิบหก ล้านบาทหรือว่าร้อยละ สองจุดศูนย์หก นะครับประการที่หนึ่งครับ จากข้อมูลข้างต้นเนี่ยก็ต้องยอมรับกันว่าตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงทั่วโลกเนี่ยมันมีมูลค่ามหาศาลจริงๆแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตอีกหลายเท่าตัวนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่านี่แค่ตลาดใหญ่ๆนะครับเฉพาะในสหรัฐในญี่ปุ่นในอิตาลีเท่านั้นนะครับแต่มันยังมีอีกหลายประเทศทั่วโลกทีเดียวที่รอการเติบโตแบบก้าวกระโดดตามวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนสมัยใหม่ นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ อาหารสัตว์เลี้ยงที่ผลิตจากประเทศไทยเนี่ยต้องถือว่าเป็นอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นที่นิยมในตลาดโลกนะครับและการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยเนี่ยยังพัฒนาเติบโตไปได้อีกมากทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงที่สุดที่รัฐควรจะต้องส่งเสริมนี่เป็นประการที่สอง ประการที่สามครับ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับได้ให้สัมภาษณ์บอกว่ามั่นใจว่า อนาคตไม่นานจากนี้ไปเนี่ยประเทศไทยมีสิทธิ์ที่จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับในการส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยง และนี่ก็เป็นเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยเราส่งอาหารสัตว์เลี้ยงเป็นอันดับสามของโลกเป็นรองแค่ประเทศเยอรมนีสหรัฐอเมริกาและก็ฝรั่งเศสเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าไปดูจากอัตราการขยายตัวของการส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงจากไทยต้องเรียกว่าพุ่งแรงไม่มีหยุดนะครับ อุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยเราเนี่ยมีโรงงานอาหารสัตว์เลี้ยงร่วมร้อยแห่ง มีทั้งโรงงานที่เป็นของบริษัทต่างชาติแล้วเขาเข้ามาผลิตในประเทศไทย แล้วก็มียี่ห้อของเขาเองส่งออกไปครองตลาดโลกอยู่ แล้วก็ยังมีโรงงานที่เป็นของคนไทยทำแบรนด์อาหารสัตว์เลี้ยงของไทยเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารแมวมีโออาหารสุนัขเจอไฮอาหารแมวเจนนี่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นการต่อยอดจากสินค้าเกษตรในบ้านเราได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับนี่เป็นประการที่สาม ประการที่สี่ครับ ในอนาคตเนี่ยสังคมยุคใหม่ในประเทศต่างๆทุกทวีปทั่วโลกยิ่งจะต้องเป็นตัวเพิ่มความต้องการอาหารสัตว์เลี้ยงให้มากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าแนวโน้มครอบครัวในสังคมยุคใหม่เนี่ยนะครับมันจะมีขนาดเล็กลง คนจำนวนมากเนี่ยจะอยู่เป็นโสดกันมากขึ้น มีลูกน้อยลงหรือบางทีอาจจะไม่มีลูกเลยก็ได้และก็มีความนิยมที่จะเลี้ยงสัตว์มาเป็นเพื่อนแทนลูกนะครับก็เลยทำให้มีการเลี้ยงสัตว์และต้องการอาหารสัตว์เลี้ยงที่สะอาดและก็ปลอดภัยยอมที่จะจ่ายเงินให้เหมือนกับค่าอาหารของคนในครอบครัวนี่แหละครับอย่าว่าแต่อาหารสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ ไหนจะค่าของเล่นไหนจะค่าขนมค่าสันทนาการของสัตว์ก็ยังมีอยู่นะครับมูลค่าตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงในไทยก็เติบโตขึ้นไปทุกปีทุกปีปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับนี่เป็นประการที่สี่ ประการที่ห้าครับ สิ่งที่ภาครัฐจะต้องช่วยหนุนส่งนะครับก็คือการแสวงหาข้อได้เปรียบในการค้าระหว่างประเทศหรือว่าการลดอุปสรรคเช่นการมีข้อตกลงการค้าเสรีหรือที่เรียกกันว่า เอฟ ที เอ กับประเทศที่เป็นตลาดส่งออกเพื่อประโยชน์ด้านภาษีนำเข้าของประเทศคู่ค้านะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะแข่งขัน กับอาหารสัตว์เลี้ยงจากประเทศคู่แข่งได้อย่างดีทีเดียวนะครับและก็เป็นเรื่องดีครับที่ภาคเอกชนเนี่ยได้มีการตั้งสมาคมขึ้นมาก็ควรจะช่วยกันแหละครับในการดูแลเรื่องของมาตรฐานเรื่องของความน่าเชื่อถือในการผลิตอาหารสัตว์จากประเทศไทยให้เป็นเสมือนกับแบรนด์ของประเทศไทยเพื่อความยั่งยืนในอนาคตนะครับ บทสรุปอย่างนี้ครับสารส้มบอกว่ามูลค่าการส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยทะลุแสนล้านบาทแน่นอนนั่นหมายถึงว่ามูลค่าสูงกว่าพืชผลทางการเกษตรหลายๆตัวเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับเป็นข่าวดีและก็เป็นอนาคตที่ดีของประเทศไทยอย่างแท้จริงครับ